สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมโปเล่ครับ เพื่อนๆที่ฝึกแขนขวาครับศอกขวาตามคลิปที่แล้วนะครับ มีอาการนะครับลูกดันออกขวานะครับไม่สามารถกลับส่งมาตรงได้นะครับจะทำยังไงนะครับการที่ลูกออกขวาแบบนั้นนะครับถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าแนวมือของเราจะต้องเก็บแรงแล้วก็ส่งมาจากแนว inside นะครับหรือว่าด้านในถูกต้องแล้วนะครับแต่ถ้าลูกออกซ้ายเลยใน step เมื่อกี้แสดงว่ามันค่อมแล้วแขนจะไม่สามารถเหยียดตึงในมุมนี้ได้จะเป็นแบบเกี่ยวๆอย่างนี้นะครับมือขวาก็จะ scooping นะครับทีนี้พอแขนขวาถูกแล้วแล้วเราจะทำยังไงให้ลูกตรงนะครับ มาดูก่อนนะครับว่าแขนขวาพอเรา มีการเก็บศอกนะครับเก็บไหล่ drop ลงแล้วเนี่ยแขนขวามือขวาทำงานยังไงครับพอถึงตำแหน่งนี้แล้วนะครับเพื่อนๆจะต้องมีการส่งมือนะครับ ไปทางขวาเหมือนเดิมส่งแขนส่งมือไปทางขวาแต่ในจังหวะที่จะเข้าลูกนะครับก่อนจะโดนลูกมือจะต้องมีการ rotation แบบนี้ครับนี่ครับหรือหมุน หมุน นะครับนึกถึงว่าเราจะเคยได้ยินว่าไป shake hand กับเป้าหมายใช่ไหมครับแบบนี้นั่นเอง นะครับลงมาแล้วหมุน นะครับเวลาเราหมุนนะครับเราจะหมุนทั้งตัว lower arm กับมือนะครับเราจะหมุนมืออย่างเดียวอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันต้องหมุนทั้งนี้ครับ ทั้งแขนนะครับอย่างนี้ ให้อยู่ในมุมนี้ นะครับแบบนี้ นะครับ ลงมา หมุนนะช้าๆนะครับหมุนอย่างนี้ ดูด้านข้างครับ ขึ้นไปใช่ไหมครับลงมาหมุนนะครับอย่างนี้ เห็นไหมครับว่าแนวมันมาจากด้านในแต่ถ้าเราไม่หมุนเห็นไหมมันจะส่งด้านขวามือเราจะแบหงายขึ้นฟ้าให้เรารู้สึกว่าตบมือไปทางซ้ายอย่างเงี้ยครับ ตบฝ่ามือไปทางซ้ายครับ แต่แนวเรามาทางแนวทางขวาเหมือนเดิมนะครับแต่แค่ตบมือไปทางซ้ายอย่างนี้ นะครับลูกก็จะดรอกลับมานะครับแล้วก็โค้งกลับมาเข้าเป้าหมาย พอเราเข้าใจแล้วนี่เราก็ลองทำท่าก่อน ขึ้น ตรงนี้ครับ ค่อยๆตบมือไปทางซ้ายอย่างนี้ไหมครับ ตบแขนล่างแล้วมือไปทางซ้ายอย่างนี้ครับหน้าไม้ก็จะมาอยู่ในมุมนี้ ไม่อย่างอยู่อย่างนี้แหละ ครับทีนี้เราทำได้ปุ๊บก็ลองตีเบาๆครับ เซตครับ ขึ้น ลงเตรียมตบมือไปทางซ้ายครับ นี่ครับ หน้าไม้อยู่อย่างนี้นะครับ ลูกจะต้องเข้าซ้ายนะครับพอเราเริ่มทำได้ปุ๊บนะครับเราก็จะ ลองตีเต็มบ้างครับ ว่าลูกเราจะกลับมาไหมนะครับ set up นึกดีๆนะโฟกัสดีๆว่าเราจะมีการหมุนมือยังไงครับก่อนตี ขึ้น นี่ครับพอเราทำอย่างนี้ได้ครับลูกที่ push ออกขวาไปตรงๆก็จะโค้งดอกลับมาเข้าเป้าหมายนะครับเพื่อนๆลองไปฝึกดูนะครับถ้าไม่ได้ยังไงเหมือนเดิมครับพิมพ์ลงในช่องคอมเมนต์ให้ผมทีครับ
เพื่อนสามารถสนับสนุนการทำคลิปให้ความรู้ดีๆเหล่านี้ ได้โดยการสั่งซื้อเสื้อ ผ้าลื่นเย็นสบาย เพียง 590 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจยกระดับการเล่นกีฬากอล์ฟให้มีพัฒนาการที่ดีขึ้น สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ LINE แอดโดยพิมพ์ @olegolfcoach จากนั้นทักแอดมินว่าสนใจได้เลยครับ